กราบสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน พบกันกับอีกแล้วนะกับกองเเลเนาะ นี่ บรรยากาศ ลมแห้งพี่น้อง บรรยากาศแคมเซบันยากาดข้ามเชพี่น้อง อยู่ เซบังเฮียง มีรถ อืมลม อันนี้ฟังทางเหนือ อืมลมแห้งลมแห้งเนาะ ตอนนี้กำลังถาบักอยู่
ไป ไปใช้กระสอบบ้านนะวะ
รถใหญ่กำลังสิข้ามไปแต่ว่าต้องได้ขี่บักเนาะทางนั้นกลับมาก่อน ทางนี้จะขึ้นไป
มันได้ เอาเหมือนน้องเดย์
สัญญาณกัน นำลงไง
แต่เรานั่งกันไหนนะ
เงือขามมาแล้วขี่บักเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าค่ารถสิเท่าใดเนาะไปเบิ่งกันพี่น้อง เอาข้ามแต่มันยังบ่มีสะพาน ข้ามไปบ้านสองคอนเด้อตอนนี้ อ่า ขี่รถจักรเนาะต้องได้ขี่รถจักรมานี่ ยามยามยามน้ำคือแห้งเขาสิใช้เรือตัวนี้บ่จัก ขึ้นครัวแล้วพี่น้อง เบิ่งน้ำเซก่อน เบิ่งโซ่ขาด แล้วชาดขึ้นมาแล้วโซ่ขาดไปบ่ได้ใช่บ่ เข้ามาแล้วสายกาบขาดเนาะรถเข้ามาพุ่งดง ไปบ่ได้เลยตายกลางครัว เบิ่งสายน้ำ ตอนนี้กำลังแป้งกำลังแป้งครัวอยู่ ไปบ่ได้ค้างอยู่เซ จะเป็นกระคำ
วันนั้นมาโก้มาด้วยเลยสะด้วยสะ
ชายกาบขาด เกือบพงถึงเมื่อกี้นี่คันจอดรถไกลนี่เช็ดเนาะ ตัวจ้องมา มันไปบ่ได้บักยังขาดอยู่ คาอยู่กลางน้ำ สมปัก ยังไปบ่ได้อยู่ยังติด เหือคาทรายเหือคาทราย <laughs> ตำรวจ มาทายเนาะ อ่าคาเกเรเลยไปบ่ได้คาดินทรายอยู่กลางน้ำ บักมันโหดร้ายขนาดเนาะ เจ้ารถออกปะเนี่ย เอารถออกบ่บัดนี้ เอารถดำออกบ่ เอาเพิ่นสิเอารถดำออกก่อน กำลังไปกำลังไป กำลังสิขึ้นพังเนาะไปได้แล้วบานใช้เวลาอยู่ในชั่วโมงปลาย
ระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัสสาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงทั้งสิ้นนี้ด้วยเถิด
สาธุ มัน เงินกินเนาะ เงินรับเนาะ บ้านสองคอน ฮอดแล้วเนาะ งานดี ทางนี้เนาะ งาน งานดีเนาะงานศพ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานของท่านยมมาลา อ้ายเนาะทางบ้านสองคอน สองคอนละหานำเนาะ บันยากาศตอนค่ำเนาะ อ่า มื้ออื่นเนาะส่งสการเนาะวันที่ ที่เท่าไหร่เลยวัน วันคานเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิออกจะได้กลับแล้วค่ำเนาะของแรกจะได้ค่ำแล้วกลับเมืองไกลเติบ กลับเลยพี่น้องบ้านนี่ เฮือบักกำลังมา ทางลงเซพี่น้องเอ้ย โอ้พอดีเลย เนาะ กลับมาจากงานดี บ้านสองคอน เออ บักกำลังข้ามมาพอดีเลย ค่าบักห้าพันกีบเนาะ เออธรรมดาบ้านเฮา ไปกลับมาขาดน้ำมันน้ำมัน เออตรงแรกสิได้ขึ้นเรือเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม บักกันมาเนาะ อืม มันเข้าบ่เที่ยงเมื่อกี้นี่เนาะเมื่อกี้บักขาดเมื่อกี้ <laughs> ช้าเวลาสองชั่วโมงเนาะมันคาชาย เออเอา บรรยากาศ แคมซีอยากลมแห้งหน่อยหนึ่งเนาะ ฝั่งนั้นเขาจะปลูกมันกับสาลี ลมแห้งเนาะ จะมีรถโดยสารเนาะแถวนี้จะไปมาลำบากหน่อยหนึ่ง ข้ามเซสองคอนนี่เด้อนี่ต้นกำเนิดของเมืองสองคอนนี่แหละนี่บ้านนี่แหละ วันละหานำเนาะ รถ รถโดยสารเนาะ โอ้แฮง มาแฮงมาแฮงโอ้บ่อยากขึ้นเลย ปากซ่องหนองบัวหลวง คันรถบ่แฮงนี่ขึ้นบ่ได้แล้วนี่เนาะ อืม โอ้มีแต่คนลอยเลยจังไปได้ อืม เป็นไดแหละ ยัวจินเป็นไดแหละรถ คันนี้ขึ้นได้บ่นี่ลองลองความแฮงเบิ่ง โอ้ไปแล้วไปแล้ว อืม ขึ้นบ่คันนี้ขึ้นบ่ อืม แฮงคือกันเนาะอ่ะโอเคขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือมาแล้วก็ยังบ่มี คนมาเนาะเหลือแต่รถคันเดียวเขาเจ้าก็สิท่าคนซะก่อนให้มันหลายๆคนจะข้าม บรรยากาศ เซสองคอนเออเซหม้องเฮียงยอดเนาะ ถ้าคนมาหลายๆก่อนฟังหน้ากระถาเลยเนาะ เด้ๆ ฟังหน้าก็มาสองสองคัน อ่า ถ้ามีคนหลายแล้วกลับไปทีเดียว คันบ่มีคนหลายไปแล้วเขาเจ้าก็จั่งไปทีเดียว โอ้ยยังเงียบอยู่ ไปแล้วพี่น้องข้ามแล้วบัดนี้ เด้ รถไถน้อยก็ได้ขี่บัก อืมไผสิไปไสก็ได้ขี่บักเลยครับพี่น้อง อืม
สาวขึ้นใหม่เราบ่ฮู้เนาะ
เขาจอดเป๊ะๆฮอดแล้ว
เออ
ทางนี้ออกมาทางนี้ก็เข้าไปต่อเนาะ เปลี่ยนกันนะพี่น้อง เด้ โอ้ไม้การก็เริ่มออกของรถไถกันนะ ไปข้ามภาคมา เรือบัก ไปแล้วเนาะ ทางนั้นกำลังลง พี่น้องคลิปนี้สิได้จบบรรยากาศการข้ามเซเด้อพี่น้อง ยอดเซมังเฮียงนะพี่น้องมื้อนี้มาอั่น กินทานเนาะเงินดีน้ำอ้ายทางบ้านสองคอนเนาะ เกิดดีถึงสุขเด้ออ้าว ข้ามบักพี่น้องยากปานใดก็ได้มานะพี่น้อง นี่เนาะ สืบทางกันเด้อเป็นอะไรก็ได้ นี่ตะขี่เรือขี่แพข้ามทางบ้านสองคอน อืม ตะเวนใกล้สิตกแล้วพี่น้อง อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง กับกองแล chanel เนาะมื้ออื่นยังพ้อกันใหม่พี่น้องเปิดคลิปใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้พี่น้องมื้ออื่นจังสิมาส่งสการเนาะจังสิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ รับชมเนาะเต็มแบบเลย คลิปนี้ก็สิขอจบเนาะขออำลาเด้อพี่น้องโชคดีบ๊ายบายสิได้กลับบ้านละ